อะไรหวานๆนิดนึง Hello my queen, love from Indonesia. Thank you. Queen Prada, say hi to Indonesia. That's my roommate Mean from Lopburi. Hello. Selamat malam all my Indonesian fans. Thank you for all the comments and all the supports. Thank you to all my fans today that support me on the first day, the first arrival day. Been so excited. วันนี้สวยมากขอบคุณนะคะ ไปลักขนมที่ห้องมีมีเหรอ อุ้ยจะตีเหรอ My roommate is Mean from Lopburi ขอบคุณนะคะ โอ้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ใครเข้ามาแล้ว ทักทายกันหน่อยนะคะ Please opening number please. Prada ธันสิตาดิลกอนันตสกุล Miss Grand กาญจนบุรี ตั้งกดตั้งแจ้งเตือนไว้เลยนะคะ ชอบพระทำผมฟาร่าอุ้ยขอบคุณค่ะ นี่ผมมันแบบคลายหมดแล้วนะคะ ไม่จมไม่หายไม่ตายจะ16จังหวะโอ้ยขอบคุณนะคะ ฉีดยาเว้อแม่ roommate กับใคร roommate กับมีนค่ะลพบุรี FC from Laos. Oh, thank you. Cutie. Oh, you're so sweet. อยากให้แนะนำเป็นภาษาบาบบีอะปังเฮ้ยจะดีเหรอแล้ววันนี้คือปังมากขอบคุณนะคะ Hello Queen Hi สรุปเรียกพาด้าหรือปราด้าจะได้เรียกถูก เรียกได้ทั้งสองอย่างค่ะ เรียกได้ทั้งสองอย่างเลย You're the next Miss Grand Thailand. Wow. ผมตรงก็สวยสับเลิศ Beautiful Queen, thank you.